สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาเพิ่มยอดวิวด้วยเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะคะ จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนนะคะเปิดแท็บใหม่มานะคะ จากนั้นพิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ตามนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะสำหรับใครนะคะที่ค้นหาไม่เจอนะคะ ให้เพิ่มคำว่า .com เข้าไปด้วยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าแบบนี้ให้ทุกคนเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่เคยสมัครสมาชิกไปแล้วนะคะ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครนะคะที่ที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะคะ สามารถสมัครสมาชิกตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะอ่ะมาที่สมัครสมาชิกนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายๆเลยนะคะ แค่มีชื่อผู้ใช้งานจะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลนะคะ สามารถใช้อีเมลที่มีขึ้นมาเองก็ได้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นให้ติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สมัครสมาชิกใช้งานได้เลยนะคะ เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่ระบบเลยแล้วกันนะคะอ่ะเมื่อเข้าสู่ระบบมาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเจอหน้านี้เป็นหน้าแรกนะคะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดวิว ไอ จี นะคะ ก็เลือกไปที่ Instagram เลือกโหมดบริการที่ต้องการนะคะ ก็คือเพิ่มยอดวิวนะคะจากนั้นนะคะให้เลือกบริการที่ต้องการนะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนนะคะไป Copy นะคะคลิป reel ให้เป็นตัวอย่างแบบนี้นะคะ ก็ไป Copy คลิป reel ที่เราต้องการนะคะ เอาเป็นคลิปนี้แล้วกันคลิปนี้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะ Copy เลยนำลิงก์มาวางนะคะ จากนั้นเลือกปริมาณที่ต้องการนะคะ เอาห้าร้อยก็พอนะคะค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่หนึ่งบาทกว่าๆนะคะ แล้วก็เวลาเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า นาทีนะคะ จากนั้นให้กดสั่งซื้อได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการใช้บริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ และเงินใกล้จะหมดแล้วนะคะ สามารถเติมเงินตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ มาที่เติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินก็จะมีทั้งหมดหกช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code นะคะ โอนเงินแนบสลิปนะคะ True Money Wallet อ่างเปา Wallet Crypto แล้วก็ Perfect Money นะคะ จะมีให้นะคะ แล้วก็แต่ละช่องทางนะคะ จะมีคำแนะนำบอกให้นะคะ สามารถเติมเงินตามตามที่เราอยากจะเติมได้เลยนะคะ หรือเท่ากับออเดอร์ที่เราจะเติมก็ได้นะคะอ่ะตรงนี้นะคะก็คือประวัติการเติมเงินของเรานะคะต่อมานะคะบริการนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจบริการอื่นเพิ่มเติมก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกตรงนี้ก็ได้นะคะ มีทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram Telegram Twitter นะคะ มีให้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ สามารถที่จะมาเลือกสรรดูตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกตรงนี้นะคะ กดตรงลูกตานะคะ แล้วก็สร้างคำสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะคะอ่ะ อ่ะประวัติการสั่งซื้อนะคะ ตอนนี้ของเรานะคะกำลังดำเนินการอยู่นะคะ สำหรับใครนะคะที่ใช้งานแล้วนะคะ มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออเดอร์ตัวเอง หรือการเติมเงินแล้วเงินไม่เข้านะคะ หรืออยากที่จะต้องการที่จะเร่งออเดอร์ตัวเองนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อแอดมินได้ทั้งหมดสองช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมีทาง ไลน์นะคะ กับทางตัวช่วยเหลือนะคะ ไลน์ก็สามารถ add ไอ ดี ตามนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมี คิว อาร์ code ให้นะคะ สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ code แล้วก็เข้าไปคุยกับแอดมินได้เลย แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ทางตัวช่วยเหลือนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีหัวเรื่องให้นะคะ แล้วก็ คำร้องขอให้นะคะ แล้วก็แนบรูปภาพนะคะ จากนั้นให้กดสองตัวได้เลยค่ะ แอดมินจะคอยตอบกลับตอน ศูนย์ถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ในการตอบกลับ แต่ถ้าเกิดใครที่ใช้เป็นกรณีเร่งด่วนนะคะ ก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้นะคะ ก็จะเข้าไปสู่หน้าไลน์ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ การแนะนำเพื่อนนะคะสำหรับใครนะคะที่ อยากเข้ามาใช้งานนะคะ ก็เข้ามาใช้งานได้เลยนะคะ ก็เพียงง่ายๆเลยแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ ของตนเองและส่งให้เพื่อนนะคะ จะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการเติมเงินเข้าสู่ระบบของเพื่อนนะคะ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะทางเว็บไซต์นะคะ ได้มีให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสำหรับมือถือเรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงง่ายๆเลย เพียงแค่พิมพ์คำว่า kmm th นะคะ ตามนี้ได้เลยนะคะ ค้นหาใน Google Play ได้เลยนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ดาวน์โหลดฟรีค่ะ อ่ะและนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ kmm th นะคะ สามารถเข้ามาดูเข้ามาลองใช้งานกันได้เลยนะคะ เป็นเว็บที่ค่อนข้างถูกและรวดเร็วมากเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูกันดีกว่าค่ะว่าตอนนี้ยอดวิวเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็คือคลิปนี้นะคะ คลิปที่ คลิปที่สี่นะคะ ก็รีรอบหนึ่งนะคะ ยอดวิว อ่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดวิวก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรานะคะสำเร็จแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเราเรารอไปอีกนิดหนึ่งยอดวิวอาจจะขึ้นแบบเต็มที่ที่เราต้องการแล้วนะคะ อ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ไว้เดี๋ยวค่อยตัดไปตอนที่ยอดวิวขึ้นขึ้นครบแล้วดีกว่านะคะขอจบคลิป อ่ะ ก็นั่นแหละค่ะ หากใครนะคะที่เข้ามาใช้บริการนะคะ ก็สามารถที่จะ ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ หากพบปัญหานะคะ อ่ะ จากที่เรารอมาแล้วนะคะ แล้วค่อยๆรีขึ้นมาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และมีแถมให้นิดๆหน่อยๆด้วยนะคะ อ่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจบริการดีๆแบบนี้นะคะ สามารถลองชื่อสามารถที่จะลองเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หากมีอาการเสียงแหบแห้งประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ